เดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการ remap อี ซี ยู นะครับเดือนนี้ได้ส่วนลดไปเลย สามพัน บาทยังไงติดต่อทางช่องทางแอดมินหรือโทรมาได้เลยครับ ถามว่าการ remap อี ซี ยู ช่วยอะไรบ้างนะครับ การ remap อี ซี ยู เนี่ยหรือจูนกล่องเครื่องยนต์เนี่ยในรถ Skyactiv เบนซินนะครับ อย่างคันนี้เป็น Mazda สาม ฟังก์ชันที่สามารถทำได้ก็มีเปลี่ยนนะครับ การจุดระเบิดนะครับ การจ่ายน้ำมันนะครับ องศาไฟจุดระเบิด ปรับวาล์วแปรผันนะครับ ปลดล็อกรอบ ปลดล็อกความเร็ว ปรับการตอบสนองของคันเร่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการปรับจูนพวกนี้จะได้แรงม้าแรงบิดนะครับที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดแรงม้าให้ดูนะครับว่าก่อนจูนและหลังจูนเป็นยังไง และความแตกต่างที่เราได้จากการจูนมีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าคนนะครับชอบแรงนะครับ สามารถไปใส่พวก header ท่อนกลางท่อนปลายนะครับ อยากจะจูนให้ไฟออกท่อ หรือปิด close header เงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล่องเดิมของ Skyactiv เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะครับสามารถจูนได้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟก่อนจูนและหลังจูนนะครับ ก่อนจูนเนี่ยเราเคย remap มาแล้วแต่ว่าลูกค้า remap ไปประมาณ เจ็ด ปีแล้วมาจูนเก็บเพราะว่า condition รถมันเปลี่ยนนะครับ ของเดิมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้านะครับ ไฟล์ใหม่ที่เราอัปเกรดไปมี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ลูกค้าได้แรงม้าสูงสุดมาเพิ่มที่ สิบ แรงม้านะครับ ส่วนการเร่งขึ้นไปตรงนี้กราฟอาจจะยังไม่แตกต่างมาก เพราะว่าในรถเกียร์ออโต้เนี่ยเราไม่สามารถเหยียบคันเร่งเต็มได้นะครับ และเมื่อเราเหยียบคันเร่งเต็มได้สังเกตนะครับกราฟแรงม้าจะชูต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ แบบนี้วิ่งบนถนนเห็นความแตกต่างชัดเจน